ทำธุรกิจต้องเสียภาษีอะไรบ้าง หลายคนเนี่ยมีคำถามแบบนี้ แต่รู้ไหมครับว่าพอถามแบบนี้เสร็จแล้วต้องตอบคำถามอะไรต่อจากนี้บ้าง สวัสดีครับพี่หนอม TAXBugnoms ครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิประบายความในใจเลยกันครับแล้วก็เป็นเรื่องที่อยากจะเล่าสู่กันฟังครับสำหรับหลายคนที่ทำธุรกิจและมีปัญหาเรื่องของภาษีครับโดยปกติเวลาทำเพจเนี่ยพี่หนอมก็จะได้รับคำถามว่าเอ๊ะทำธุรกิจแบบนี้ต้องเสียภาษีอะไรบ้างทำเรื่องนี้จะต้องโดนภาษีดังนั้นหรือเปล่าทำอะไรแบบไหนมีภาษีอะไรเกี่ยวข้องบ้างเวลาพี่หนอมรับคำถามแบบนี้เนี่ยมันจะต้องถามกลับไปครับซึ่งเวลาถามกลับไปถ้าตอบคำถามที่พี่หนอมถามไม่ได้เนี่ยหลายคนก็จะไม่ได้คำตอบไปเช่นเดียวกันครับว่าแล้วสุดท้ายฉันทำธุรกิจฉันต้องเสียภาษีอะไรกันแน่เพราะพี่หนอมแกทำให้ฉันงงหรือเปล่าทำไมถึงพูดแบบนี้ทำไมมันถึงงงนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูครับแต่ก่อนจะไปฟังนะครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ครับแล้วไปฟังกันต่อเลยครับอันดับแรกนะครับเล่าแบบนี้ขายของนิดนึงนะครับนี่คือหนังสือที่ชื่อว่าภาษีธุรกิจ 101 นะครับเป็นฉบับอัปเดตที่เขียนเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับสำหรับคนทำธุรกิจตั้งแต่บุคคลไปจนถึงจดบริษัทนะครับใครสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยนะครับแล้วเราจะมาว่ากันต่อเรื่องของเรื่องนี้ครับซึ่งเนื้อหาที่คุยเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละครับแต่อันเนี้ยเอามาแบบย่อยสั้นๆ สรุปสั้นๆแล้วกันครับเผื่อว่าเป็นไอเดียถ้าสนใจเพิ่มเติมจะอ่านหนังสือหรือดูคลิปในช่องนี้ก็ยินดีนะครับเล่าแบบนี้ครับว่าก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของภาษี เวลาคนถามว่าทำธุรกิจแบบนี้เสียภาษีอะไรบ้างอ่ะลองยกโมเดลขึ้นมาไวๆสมมุติว่าเป็นร้านกาแฟแล้วกันหลายคนบอกว่าเอ้ยพี่หนอมครับขอโทษนะครับถ้าผมเปิดร้านกาแฟผมจะเสียภาษีอะไรบ้างเวลาพูดแบบนี้เฮ้ยแล้วมันต้องเสียภาษีอะไรบ้างถ้าเอาแบบสรุปเราก็จะบอกมีภาษีตัวนี้ต้องมี VAT นะต้องมีหักหน้าที่จ่ายต้องมีอะไรแบบนี้ครับแต่สิ่งที่ต้องตอบจริงมันเป็นแบบนี้ครับพอพูดว่าร้านกาแฟนะครับคิดภาพนะครับคนที่เปิดร้านกาแฟสิ่งที่พี่หนอมจะถามมันจะมีอยู่3คำคือ 1 เรื่องของการขายร้านกาแฟที่ว่าขายอะไรบ้างตอบแบบกวนตีนครับขายก็ขายกาแฟสิมันจะไปขายอย่างอื่นได้ยังไงคำถามต่อเนี่ยกาแฟที่ว่ามันคืออะไรขายกาแฟอย่างเดียวหรือเปล่าขายกาแฟบวกขนมขายกาแฟขายขนมขายเมล็ดกาแฟขายกาแฟขนมเมล็ดกาแฟขายของที่ระลึกหรือเปล่าขายของอื่นหรือเปล่าขายข้าวหรือเปล่าเปิดเป็นคาเฟ่ด้วยหรือเปล่ามี co-working space หรือเปล่าแค่นี้ครับก็คือที่มาของรายได้แล้วถ้าเราจะตอบเรื่องของภาษีให้ได้ชัดอันดับแรกนะครับเวลาพูดถึงเรื่องของธุรกิจให้ถามก่อนว่ารายได้ที่เรามีแยกย่อยออกมาก่อนเลยครับว่าสิ่งที่เราทำมันมีอะไรบ้างที่สร้างให้เกิดรายได้ของเราครับยกตัวอย่างแบบอันนี้ง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับผมว่าขายกาแฟก็คือขายแค่กาแฟไม่ได้ขายขนมไม่ได้ขายอะไรเลยทุกอย่างก็คือมีแค่มีเป็นร้านขายกาแฟทั่วไปตามปกติอันนี้จบแค่ตรงนี้พอพูดถึงคำว่าร้านกาแฟต่อนะครับมาดูต่อครับถามว่ารายได้คืออะไรแล้วใช่ไหมครับได้คำตอบแล้วยังไม่พอครับถามต่อเลยครับว่าแล้วรายจ่ายหรือว่าต้นทุนอ่ะมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หลายคนแบบเอ้ยแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมมีต้นทุนอะไรนั่นแหละครับคือปัญหาครับร้านกาแฟเมื่อกี้ครับถ้ามาคิดต่อนะครับอันนี้เอาแบบย่อๆแล้วกันนะครับถ้ากาแฟอย่างเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นครับต้นทุนของร้านกาแฟที่ขายกาแฟอย่างเดียวมีอะไรบ้างหลายคนก็จะนึกไปอ่ะค่าเครื่องเนาะต้องมีค่าเครื่องชงกาแฟแน่นอนต้องมีพนักงานไหมจ้างมีเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ มีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi หรือเปล่ามีลูกน้องกี่คนเมื่อกี้ค่าจ้างไปแล้วจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองหรือเปล่าอ่ะตรงนี้ก็จะเริ่มมีโมเดลของค่าใช้จ่ายมาแล้วค่าวัสดุต่างๆล่ะแก้วหลอดหรืออะไรพวกนี้มันต้องใช้หรือเปล่าทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นคำตอบอีกนะอ่ะว่าโอเคมันมีต้นทุนอะไรบ้างซึ่งมันจะเป็นต้นทุนที่สัมพันธ์กับเรื่องของรายได้เมื่อกี้ยิ่งธุรกิจเรามีรายได้หลายประเภทต้นทุนที่เกี่ยวข้องมันก็ต้องมากขึ้นด้วยสิ่งที่ต้องตอบได้คือตอบ2เรื่องนี้ก่อนว่ารายได้เราคืออะไรต้นทุนเรามีมากแค่ไหนและก่อนจะไปเรื่องของภาษีถามแบบนี้นะครับเพื่อความพร้อมเลยคือแล้วมันมีกำไรหรือเปล่าไอ้รายได้ที่มาแบบเมื่อกี้กับต้นทุนที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ยมันมีกำไรหรือเปล่าถ้ามันไม่มีกำไรอันนี้จบเลยไม่ต้องมาถามเรื่องภาษีมันมีปัญหาแล้วถูกไหมเพราะว่ามันยังไม่เกิดกำไรเลยถ้ายังไม่เกิดกำไรต้องมาจัดการก่อนว่ารายได้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าวางแผนแล้วอันนี้คือถ้าสมมติยังไม่เริ่มธุรกิจนะแล้ววางแผนแล้วปรากฏว่ากลองคำนวณตัวเลขแล้วยังไม่มีกำไรอันนี้อย่าเพิ่งไปคิดเรื่องภาษีนะครับถ้าคำนวณแล้วยังไม่มีกำไรเริ่มที่เรื่องของกำไรก่อนแปลว่าธุรกิจเรามีปัญหาแน่ๆหรือถ้าเกิดกำไรมันน้อยมากก็อาจต้องมาถามว่าแล้วเราควรจะทำธุรกิจนี้ต่อหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีเรื่องของภาษีมาเกี่ยวข้องแปลว่ารายจ่ายเราจะเพิ่มขึ้นถ้ารายจ่ายเราเพิ่มขึ้นอ้าวเกิดอะไรขึ้นล่ะกำไรมันก็น้อยลงอีกเมื่อกำไรน้อยลงอีกทำไงฮะมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าหรือบางทีขาดทุนด้วยอาจจะไม่คุ้มกันซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของบัญชีพื้นฐานที่มันจะพาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีครับทำไมถึงถามแบบนี้แล้วทำไมต้องตอบแบบนี้ได้พี่หนอมพาคิดต่อครับไอสิ่งที่ list มาเมื่อกี้หลายคนน่าจะสงสัยแล้วมาถึงตรงนี้ว่าเฮ้ยแล้วใช้ list ทำไมวะมันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรขึ้นกับภาษีเลยมันเกี่ยวกับธุรกิจฉันนี่ฉันถามว่าทำธุรกิจแบบนี้เสียภาษีอะไรอ่ะมาเข้าเรื่องกันต่อครับธุรกิจเมื่อกี้ครับที่ถามครับทำทั้งหมด list มาทั้งหมดแล้วเบรกคำถามแป๊บนึงถามคำถามย้อนกลับไปอีกเรื่องนึงคือธุรกิจที่ว่าครับขอโทษทีรูปแบบของธุรกิจที่ทำคืออะไรพอจบเรื่องเมื่อกี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาษีนะครับอยู่3เรื่องแล้วกันที่พี่หนอมคิดว่าพอตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับเมื่อกี้ได้ทำไมต้องมีคำถามอยู่3เรื่องนี้ตามมานะครับเรื่องแรกคือเรื่องของรูปแบบเรื่องที่2คือเรื่องของกฎหมายและเรื่องที่3คือเรื่องของการวางแผนอันนี้เราจะโฟกัสเรื่องของรูปแบบกับกฎหมายก่อนนะครับ2เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจครับเริ่มที่ตัวแรกคือเรื่องของรูปแบบครับรูปแบบธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องบ้างนะครับรูปแบบที่ว่านะครับคำถามแรกคือรูปแบบของเราเป็นบุคคลหรือว่านิติบุคคลครับเพราะภาษีที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหรือนิติบุคคลที่เป็นเฉพาะเจาะจงเนี่ยเขาเรียกว่าภาษีเงินได้นั่นคือถ้าเกิดเราเป็นรูปแบบบุคคลธรรมดาไม่ได้จดบริษัทไม่ได้จดห้างหุ้นส่วนทำธุรกิจในรูปแบบเจ้าของคนเดียวปั๊บจำไว้หนึ่งคำครับว่ามันเกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉันทำทุกอย่างเป็นในรูปแบบบริษัทมีหุ้นส่วนหรือเป็นห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลต่างๆจดทะเบียนเรียบร้อยจัดตั้งขึ้นมาอันนี้ให้รู้ว่ามันคือรูปแบบที่เรียกว่านิติบุคคลซึ่งภาษีที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของภาษีตัวแรกคือภาษีเงินได้ก็จะเป็นเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลครับงั้นภาษีตัวแรกที่เกี่ยวข้องนะครับท่องแบบนี้ก่อนเลยนะครับจำไว้สั้นๆคือที่ list มาทั้งหมดเมื่อกี้เก็บไว้ในใจตอบคำถามไม่ได้ก่อนว่ารูปแบบเราเป็นแบบไหนถ้ารูปแบบเราคือบุคคลภาษีที่เกี่ยวแน่ๆคือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับและถ้ารูปแบบเราเป็นนิติบุคคลเป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนภาษีที่เกี่ยวข้องในส่วนของภาษีเงินได้ก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลครับมาถึงตรงนี้เราจะตัด choice ได้แล้วครับว่าเอ้ยโอเคมันมี2ส่วนนี่ว่ามันมีรูปแบบของฉันถ้าสมมุติว่าเป็นรูปแบบของบุคคลเป็นเงินได้บุคคลธรรมดาอันที่2คือเรื่องของนิติบุคคลครับอันนี้เราจะตัด choice ได้แล้วเนอะเพราะรูปแบบก็จะบอกว่าเราเลือกประเภทภาษีเงินได้แล้วถ้าฉันเป็นบุคคลอยู่ฉันไม่ต้องรู้เรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลถ้าฉันเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลฉัน อาจจะต้องรู้เรื่องภาษีเงินได้บุคคลเพราะมันเกี่ยวข้องซึ่งตรงนี้ขออนุญาตไม่ไปต่อนะครับเดี๋ยวเนื้อหามันจะรันไปเรื่อยๆฟังตามไปแล้วคิดตามต่อแล้วกันนะครับเรื่องที่2คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเรื่องของ VAT เรื่องแรกผ่านไปแล้วคือเรื่องของเงินได้เรื่องที่2คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มครับไอตัว VAT หรือภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรตรงนี้นะครับสำคัญมากๆครับเพราะเราจะกลับมาใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราคิดเมื่อกี้ครับเมื่อกี้ที่เราถามว่ารายได้ทั้งหมดที่คิดมามันมีอะไรบ้างถ้าร้านกาแฟเมื่อกี้คือขายกาแฟคำถามต่อคือแล้วรายได้จากการขายกาแฟเนี่ยให้ตอบไปได้ครับว่ามันต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าจำคำนี้ไว้นะครับรายได้ที่เมื่อกี้เรา list มาทั้งหมดครับให้ตอบไปได้ว่าทุกประเภทที่เกิดขึ้นพวกนั้นเนี่ยมันต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าดังนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าธุรกิจต้องเข้าใจเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มต่อครับว่าเฮ้ยเราต้องเสีย VAT หรือเปล่าถ้าเราไม่รู้คำตอบว่าเราต้องเสียหรือไม่ต้องเสีย VAT เราต้องไปหาคำตอบต่อครับว่าเอ๊ะแล้วธุรกิจของฉันต้องเสียไหมวิธีการง่ายๆนะครับที่จะรู้ว่าต้องเสียหรือไม่ต้องเสียให้ดูอยู่2เรื่องครับเรื่องแรกคือถ้ารายได้ไม่เกิน1.8 ล้านต่อปีใช้คำนี้นะครับถ้ารายได้นะครับรายได้คือก่อนหักค่าใช้จ่ายใดๆไม่เกิน1.8 ล้านต่อปีอันนี้มั่นใจครับต่อให้เป็นธุรกิจต้องเสีย VAT ก็ไม่ต้องจดครับเพราะได้รับยกเว้นอยู่แต่ถ้าเกิดรายได้เกิน1.8 ล้านต่อปีแล้วนะครับให้ไปสังเกตธุรกิจที่เหมือนกันกับเราครับในร้านค้าใหญ่ๆในห้างร้านใหญ่ๆที่เขามีรายได้เยอะๆแล้วเกิน1.8 ล้านแน่ๆอ่ะง่ายๆเลยครับจากตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าไปซื้อกาแฟเขานะลองไปซื้อกาแฟร้านดังๆมี VAT อยู่หรือเปล่าถ้ามี VAT แปลว่าธุรกิจเราถ้าเกิน1.8 ล้านเราต้องเสีย VAT ครับอันนี้คือคำตอบง่ายๆเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับถ้าอยากรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมหรืออยากศึกษาเพิ่มเติมศึกษาคลิปแบบละเอียดนะครับของพี่หนอมได้ตรงนี้นะครับสามารถดูเพิ่มเติมได้แต่อันนี้พูดแบบ concept ให้เห็นก่อนว่าเอ้ยถ้าเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มมันดูเรื่องของรายได้ว่าเกิน1.8 ล้านหรือเปล่าและเป็นธุรกิจยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่าดังนั้นการ list รายได้เมื่อกี้ของเรามาทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับคำตอบครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องจด VAT หรือเปล่าถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรกับการจด VAT อีกอะพี่หนอมจด VAT เนี่ยครับเกี่ยวข้องมากเลยเพราะ VAT มันคือ 7% ที่บวกเข้าไปในราคาสินค้าหรือบริการครับสมมุติว่าเราขายกาแฟแก้วละ100 บาทครับถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องจด VAT ครับ100ถ้ามี VAT รวมด้วยแปลว่ายอดขายเราจะน้อยลงครับยอดขายเราจะเหลืออยู่ที่ประมาณ93 บาทเท่านั้นครับอันนี้คิดแบบไวๆเนาะ 7% ที่ถอดออกไปเท่ากับว่ารายได้จากการขายอยู่ที่93แต่มี VAT อีก7 บาทนี่แปลว่าอะไรแปลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อกำไรของเราครับแต่ถ้าเกิดเราสามารถบอกว่ากาแฟแก้ว100ของเราเราจะขาย100เท่าเดิมครับแต่พอมี VAT เราขอบวกลูกค้าเพิ่มเป็น107ก็คือบวกอีก 7% แล้วลูกค้ายินดีซื้ออันนี้รายได้ยังเท่าเดิมครับแต่เงินที่เราเก็บจากลูกค้ามันจะเพิ่มขึ้นเป็น107 บาทนั่นคือราคาสินค้าบวกกับภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปครับเห็นไหมครับว่ามันมีความซับซ้อนกันเรื่องของประเภทรายได้ที่เรามีครับถ้าเราไม่รู้ประเภทรายได้ไม่เข้าใจเรื่องนี้เราก็ไม่สามารถจะตอบเรื่องของ VAT ได้อย่างชัดเจนครับและมันมีผลแน่ๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเราประเมินตรงนี้ไม่ถูกเรากำหนดตั้งราคาขายไม่ถูกก็มีผลกระทบต่อยอดขายและมีผลกระทบต่อกำไรที่เราคาดหวังไว้ครับมาอีกเรื่องนึงครับก็คือเรื่องของภาษีหัก ณ ที่จ่ายครับเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันแบบย่นย่อนะครับภาษีหัก ณ ที่จ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการจ่ายครับจำได้อีกไหมครับว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าให้ list ว่ามีต้นทุนอะไรบ้างต้นทุนบางส่วนเป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายครับรายจ่ายที่เราต้องจ่ายในแต่ละตัวพวกนั้นเนี่ยลองเช็คให้ดีครับว่าเมื่อจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อจ่ายไปแล้วต้องหักภาษีณที่จ่ายหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องคิดครับเฮ้ยสุดท้ายฉันจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าจ้างลูกน้องไปฉันต้องหักภาษีหรือเปล่าฉันจ่ายค่าของไปฉันต้องหักภาษีหรือเปล่าอันไหนต้องหักอันไหนไม่ต้องหักเพราะมันเกี่ยวข้องกับภาษีหัก ณ ที่จ่ายครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องมาเช็คเหมือนกันครับดังนั้นเราก็จะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เมื่อกี้เรา list มาทั้งหมดครับแต่ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าวิธีการคิดแบบนี้เป็นคำถามคำตอบพื้นฐานเท่านั้น พี่หนอมเน้นแค่ภาษี 3 ตัวนี้เพราะเป็นภาษีที่ค่อนข้างใช้บ่อยแล้วเกี่ยวข้อง เรียกว่าครอบคลุมประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของชีวิตของการทำธุรกิจแล้วจริงๆมันอาจจะมีภาษีตัวอื่นอีกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีที่ดินภาษีป้ายหรือภาษีประเภทอื่นๆในกรณีของธุรกิจบางประเภทที่มันมีเรื่องของภาษีต้องเสียเป็นการเฉพาะอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าถ้าเราเข้าใจหลักการแบบนี้ เราเข้าใจที่มาของรายได้ เราเข้าใจที่มาของค่าใช้จ่าย และเราเข้าใจว่ามันสัมพันธ์กับภาษียังไงบ้าง มันจะทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้นครับอันนี้คือประเด็นสำคัญมากๆที่บอกว่าเอ๊ะเวลาถามว่าทำธุรกิจแบบนี้เสียภาษีอะไร มันไม่ได้คำตอบครับจนกว่าเราจะ list ทุกอย่างออกมาว่าแล้วธุรกิจเราเนี่ยมันมีรายได้แบบไหน มันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และสุดท้ายเมื่อมันเสียภาษีแล้วยังมีกำไรพอที่จะทำให้เราพอใจและอยากทำธุรกิจนี้ต่อไปหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจครับ จะเห็นว่าเวลาพูดแบบนี้มาถึงตรงนี้ปั๊บเชื่อเลยครับว่าหลายคนอาจจะปิดคลิปไปแล้วด้วยซ้ำเพราะว่างงว่าโอ้โหมันต้องเข้าใจอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยหรือเปล่า อันนี้คือความเข้าใจพื้นฐานครับ เข้าใจอะไรบ้างนะครับมาเช็คกันอีกทีหนึ่งเข้าใจว่ารูปแบบเราเป็นแบบไหนครับรูปแบบมันเกี่ยวข้องกับภาษีเงินได้ครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลอันเนี้ยอยู่ที่รูปแบบของเรา ถ้ารู้ว่าเป็นรูปแบบไหนไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมครับเป็นบุคคลก็ศึกษาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลก็ศึกษาภาษีเงินได้นิติบุคคลครับอันที่2คือเรื่องของยอดขายหรือรายได้ครับที่มาของรายได้ทั้งหมดของเราครับต้องเสียแวตหรือเปล่าครับเมื่อรายได้รวมกันเกิน1.8 ล้านและกฎหมายไม่ได้ยกเว้นให้แปลว่าเราต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มครับอย่าลืมเอามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งราคาขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ว่าจะบวกราคาเพิ่มได้หรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องคิดแล้วก็วางแผนจัดการให้ดีตั้งแต่เนิ่นๆครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายครับการจ่ายทั้งหลายมีอันไหนต้องหักภาษีไว้บ้างทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ดีด้วย เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนจ่ายเงินครับเมื่อคุณมีการจ่ายคุณต้องหักภาษีให้ถูกต้อง แผนผังธุรกิจจะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นครับเมื่อเรารู้ว่ารายได้ของเรามีช่องทางไหนบ้าง รายจ่ายของเรามีอะไรบ้าง เราจะจับประเด็นกับภาษีได้ง่ายขึ้น ดังนั้นสุดท้ายท้ายสุดครับเวลาตั้งคำถามว่าทำธุรกิจแบบนี้เสียภาษีอะไรบ้างคำตอบไม่สามารถบอกได้ จนกว่าเราจะตอบคำถามพวกนี้ได้ ถ้าเราอยากได้คำตอบที่ถูกต้องรายละเอียดที่เราใส่ใจจะช่วยให้คำตอบมันพาเราไปได้ไกลมากกว่าตอบแค่ว่าทำธุรกิจเหรอก็เสียภาษีเงินได้สิเสียแวตสิเสียแวตแล้วบางทีต้องเสียธุรกิจเฉพาะด้วยนะมี 12 ประเภทมีแล้วก็บางทีอาจต้องเสียอากรสแตมป์บางทีต้องเสียคำตอบพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลยครับเพราะสุดท้ายเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียภาษีตัวนั้นด้วยเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราจากคำถามว่าทำธุรกิจต้องเสียภาษีอะไรบ้างคำตอบมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องตอบให้ได้ก่อนว่าธุรกิจเราคืออะไร และถ้าเราตอบได้ว่าธุรกิจเราคืออะไร เราจะตอบเรื่องภาษีได้ง่ายขึ้นครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ